นี่คือที่สุดของสภาพรถเบนซ์ที่ดีที่สุดคือ Mercedes-Benz E-Class เครื่องดีเซลด้วยนะ E สองห้าศูนย์ CDI ปี สองพันสิบสอง ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน รถมือเดียว ออปชั่นล้นล้อ สิบเก้า เอ เอ็ม จี จากโรงงานนะครับ เครื่องเสียงดีกว่าปกตินะครับ และที่สำคัญคือมีซันรูฟนะ ซึ่งเป็น panoramic sunroof สองตอนนะครับ ออกมาตอนนั้นแพงมากนะครับ สี่ ล้าน ตอนนี้นะราคาเหลือแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะ ย้ำรถมือเดียว คุณหาสภาพนี้ยากนะครับ บอกเลยว่าตัวรถสภาพโคตรสวยเลยนะ เป็นตัวรถคันนี้นะครับ เช็ควินเลย ออกจากโรงงานออปชั่นมาครบแบบนี้เลยนะครับ ออปชั่นดีแล้วสภาพดีมาก เป็นรถสีขาว รถสีเดิมหมดเลย ยังไม่ได้แกะเลยเลย มาดูสภาพได้นะครับ ถ้าคุณดูสภาพนี้จะบอกเลยว่ารถมันโคตรสวยมากนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาสั่งเป็นแพ็กเกจ เอ เอ็ม จี จากโรงงานนะครับ ไฟเนี่ยจะเป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ จากโรงงานมาเลยนะ ตัวนี้นะครับเนี่ยไฟ แอล อี ดี นะ กันชนทุกอย่างนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยอยู่เลยนะ ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้าประมาณ สองร้อย แรงม้า คู่เกียร์ ห้า สปีดนะครับ รถคันนี้เครื่องดีมาก นิ่งมาก นี่ถือว่าเบามากแล้วนะ บอดี้สวยนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย สวยงามมากนะครับ บอกเลยว่าสภาพแบบนี้หายาก โดยเฉพาะไมล์ เจ็ดหมื่น นะ คันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือสีขาวนะครับ มันขาวเนียนครบทั้งคันเลยอะ รถมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ชนนะครับ แทบจะไม่ได้ล้อ คุณดูล้อเนี่ยล้อไม่มีรอยเลยอะ นี่คือยางเป็นยางปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ คิ้วอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยสภาพใหม่มากๆนะ หลังคานะครับ เป็น panoramic sunroof นะครับ สองตอนนะ แล้วก็คิ้วยางคุณดูเนี่ย คิ้วยางเนี่ย คือรถที่ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ คิ้วยางสวยงามมากๆเลยนะ ตัวรถสภาพสีสวยสุดนะครับ ไฟเลี้ยวนะล้อนะครับ เป็นล้อ เอ็ม จี ขอบ สิบเก้า จากโรงงาน ไม่เคยทำสีเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยทั้งสี่ สภาพสวยมาก คุณจะหาสภาพนี้ไม่ได้ แล้วที่สำคัญยางเป็นยางปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ เป็นดันลอปนะ ใช้ยางอย่างดีนะ
สตาร์ทรถนะ กุญแจนะครับ อยากให้ดูคันนี้นะ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะ สภาพโคตรดีนะ คุณคิดดูนะ คันนี้นะ พวงมาลัยสามก้านรุ่นเดิมๆ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คุณดูนะ ออปชั่น แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างปี สิบสอง นี่คือใหม่มาก มี Paddle Shift นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน เนาะ ตัวนี้มีสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ แต่เราน่าจะคุยกับมันไม่รู้เรื่องเนี่ย Next ดี วี ดี เห็นไหมครับ เนี่ย ออปชั่นมีครบหมดนะครับ พวงมาลัยยังสวยอยู่ ไฟไฟออโต้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะ พับกระจกใช้งานได้ปกตินะครับ ที่สำคัญคือเบาะนะครับ เป็นเบาะปรับนะครับ เมมนะครับ คู่หน้าทั้งหมดเลยนะ ออปชั่นนะครับ มี limit แล้วก็ cruise control มีครบนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไฟฟ้านะครับ